สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของช่องน้องหอมทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ซุ้งค่ะนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องน้องหอมท่าเดื่อนะคะ มาในคลิปนี้นะคะ น้องหอมก็ออกมาถ่ายทำคลิปที่เถียงนาอีกแล้วนะคะ เพราะว่าจากในคลิปที่แล้วน้องหอมพาทุกๆคนมารอบนึงแล้ว เพราะว่ามาแล้วติดใจในรอบนี้ก็เลยกลับมาอีกรอบนึง เพราะว่ามาถ่ายทำคลิปที่เถียงนาตรงนี้นะคะ มันเงียบแล้วก็สงบดีนะคะ เราจะพูดอะไรก็คือไม่มีเสียงรบกวนด้วยนะคะ แล้วก็แถมยังอากาศดีด้วยนะคะ ก็เลยกลับมาถ่ายทำคลิปที่นี่อีกรอบนึงนั่นเองนะคะ และในวันนี้นะคะ น้องหอมจะมีเรื่องราวอะไรมาเสนอให้พี่ๆทุกคนได้ชมกันเองนะคะ ก็เรื่องนี้นะคะโด่งดังไปทั่วโลกเลยนะคะ ที่มี ชาวแอฟริกาหรือว่า ชาว อังกฤษหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจแต่ว่าเราเอาน้องหอมขอพูดง่ายๆเลยว่าเป็นคนต่างชาตินี่แหละนะคะ ที่ดูถูกคนไทยนะคะ แล้วก็ หาว่าคนไทยไม่มีการศึกษานะคะ แล้วก็คนไทย ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษพูดอังกฤษไม่ได้อะไรเงี้ย คือดูถูกคนไทยอย่างมาก แต่ว่าสาวๆไทยหรือว่าคนไทยหลายๆคนมากที่เข้ามาตอบโต้หรือว่าทำคลิปออกมาให้บทเรียนกับผู้หญิงคนนั้นที่ดูถูกคนไทยนั่นเองนะคะ แล้วก็เชื่อว่าพี่ๆหลายคนนะคะ บางคนก็อาจจะเคยเจอแล้วคลิปนี้ แต่บางคนก็อาจจะยังไม่เคยชมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้โด่งดังในโซเชียลมากๆนะคะ ไม่ว่าจะใน TikTok ในรายการทีวีในรายการช่องต่างๆ ก็คือออกข่าวอยู่เหมือนกันนะคะ และตอนนี้นะคะน้องหอมจะพาพี่ๆทุกคนไปดูกันนะคะ คนที่ยังไม่เคยเห็นคลิปนี้นะคะ ถ้าเห็นแล้วต้องฮาอย่างแน่นอน ถามว่าน้องหอมเข้าใจภาษาที่เขาพูดไหม ไม่เข้าใจเลยงงมาก แต่ว่าการแสดงของน้องเขาละกันนะคะ ไม่รู้ว่าใครเป็นพี่เป็นน้องนะคะ แต่ว่าการแสดงที่น้องเขาถ่ายทอดออกมา มันทำ พูดทั้งการพูดแล้วก็การแสดงที่น้องเขา ถ่ายทำคลิปออกมาให้ชาวโลกได้เห็นนะคะ มันฮามากๆนะคะ น้องหอมก็เลยแบบรู้สึกชอบใจมากๆนะคะ ที่ แบบน้องเขาออกมาตอบโต้แทนคนไทยอะไรเงี้ย คือมันตลกมากๆ ไม่รู้จะพูดยังไง แล้วก็แปลไม่เป็น ไม่เข้าใจด้วย ให้พี่ๆทุกคนเข้าไปชมกันเองนะคะ ถ้าใครที่เข้าใจก็จะรู้เรื่องว่ามันฮาขนาดไหนนะคะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันดีกว่านะคะ ไปกันค่ะ
Are you living in a cave? I mean, I don't like the way you talk about that at all.
Philippines, Thailand, like women that can speak very little English, women that don't have education.
I don't like the way you talk about it at all. Don't underestimate women from all of these three countries, Cambodia, Philippines, and Thailand. Don't underestimate them. I mean, right now, so many people go on your Instagram. That is why it's private, girl. That is why it's private. You really think that you are the smart? You are really think that you are smart? I speak in my Thai accent นะ right now นะ I want to speak British accent too, but I can't. I can't. Yeah, that is why. That is Why? That is the reason. I mean, let me tell you something, girl. We are all smarter, prettier, and nicer than you. And our attitudes are better than you too. Girl, right now, not so many people wanna like crocodile ฟาดหางใส่ you อ่ะ Do you know มวยไทยบ่ Do you know มวยไทยบ่ Do you know มวยไทยไหม I mean, like, so many people wanna like crocodile ฟาดหางปั๊บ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 ใส่ you อ่ะ They wanna ราคาใส่ you อ่ะ They wanna like หักปีกปั๊บ They wanna do this to you อ่ะ girl. What country have the best food? Thailand. The way ปลาร้า touch your tongue is unforgettable because ปลาร้า is unforgettable น่ะ เนี่ย เป็นไง Because Thailand have a lot of good thing for you to soy. We have brain นะ Create food เนี่ย is not easy. Create food is not easy. So if you think that we are stupid, we have no education, no. The way Thai dance, the way แบบ hey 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 เนี่ย Our culture is good. If you think that we are low education, then you think wrong, girl. That is my intention. And if you, I mean, I think like you learn some now, you learn some now, but if you don't, screw you.
เป็นยังไงกันคะ หลังจากที่จบคลิปนี้ไป พี่ๆทุกคนเป็นยังไงบ้าง ฟังทันไหมนะคะ คือน้องหอมมาอ่านภาษาไทยที่น้องเขาแปลให้นะคะ อ่านแทบไม่ทันเลย คือที่น้องเขาพูดนะคะ ไม่รู้ว่าหายใจหรือเปล่าตอนพูดนะคะทำไมพูดเร็วขนาดนั้นนะคะ น้องหอมว่าน้องหอมพูดเร็วแล้ว แต่ว่าน้องเขาพูดเร็วแบบโอ้โห ไปแบบปุ๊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 บแบบฟังไม่ทันเลยนะคะ แต่ว่าคนที่เข้าใจก็อาจจะฟังทันนะคะ แต่น้องหอมไม่รู้เรื่องเลยนะคะ เป็นยังไงนะคะ คนที่มาบอกว่าคนไทยแลนด์โง่ หรือว่าคนไทยแลนด์ไม่มีคนการศึกษานะคะ เป็นยังไงหลังจากที่ได้ชมคลิปนี้ไปแล้วนะคะ คนคนนั้นนะคะ เป็นชาวแอฟริกาหรือเปล่า หรือว่า ฟิลิปปินส์หรือเปล่านะคะ ที่เมื่อกี้น้องเขาแปลขึ้นมาหรือว่าอะไรอะอ่านไม่ทันเลยจริง ๆนะคะ เออ นั่นแหละ หลังจากที่ได้ชมยังไงน้องหอมเชื่อว่าคนที่เขาพูดถึงคนไทยนะคะ ต้องได้ชมคลิปนี้แน่นอนนะคะ หลังจากที่คนคนนั้นได้ชมคลิปนี้นะคะ ต้องอึ้งกับคนไทยแน่นอน พูดอังกฤษแบบโอ้โฮชัดแจ๋วมากๆเลยนะคะ แบบไม่มีอะไรเทียบได้เลยนะคะ แล้วก็พูดอย่างรวดเร็วเลยนะคะ แล้วก็แบบ โอ๊ยไม่มีอะไรแปลได้เลยนะคะ แล้วพี่ๆทุกคนขำแบบน้องหอมไหม คือน้องหอมอะส่วนตัวไม่เข้าใจอยู่แล้วแน่นอนภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าการท่าทางที่น้องเขาแสดงออกมาให้แบบ ผู้หญิงคนนั้นได้รับรู้นะคะ ว่าคนไทยมันไม่ได้โง่ขนาดนั้น มันมีการศึกษานะ แล้วก็อะไรอะไรอย่างเงี้ย มีวัฒนธรรมไทยอะไรอย่างเงี้ย โอ้โฮแบบ โอ้โฮ ออกมาอย่างตลกจริง ๆนะคะ แล้วก็เข้าไปดูใน TikTok ของน้องเขาแต่ละคลิปที่เขาทำออกมานี่คือตลกจริง ๆ เลยนะคะ เพราะว่าการพูดการจาของน้องเขานี่แหละนะคะ สุดยอดเลยจริง ๆ นะคะ เออ เนาะนะคะ ก็ยังไงก็คนเขาจะฉลาดหรือว่าไม่ฉลาดหรือว่ามีการศึกษาไม่มีการศึกษานะคะ เราก็ไม่ควรที่จะไป ดูถูกนะคะ เพราะว่าแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกัน ทุกคนก็ไม่ใช่ว่าจะไร้การศึกษากันทุกคนนะคะ แล้วก็ไม่ควรที่จะไปดูถูกกันนั่นเองนะคะ และคลิปนี้นะคะ คงเป็นบทเรียนให้กับผู้หญิงคนนั้นที่เข้ามาว่าให้คนไทยไม่มีการศึกษาไร้การศึกษาอะไรเงี้ย คงได้บทเรียนไปอีกเยอะเลยนะคะ หลังจากที่ได้ชมคลิปนี้นะคะ <laughs> ถ้าพูดถึงถ้าส่วนตัวน้องหอมถ้าว่าน้องหอมโง่นี่คือโง่จริงๆ เพราะว่าไม่รู้เรื่องเลยการไม่รู้เรื่องเลยภาษาอังกฤษนะคะ ไม่รู้แม้แต่ข้อเดียวเลยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เรียนมานะคะ ตั้งแต่เรียนตอนที่ยังเด็กตอนที่เคยเรียนนะคะ ภาษาอังกฤษนี่คือโอ้โหไม่สนใจเลยค่ะทุกคนน้องหอมไม่สนใจเลย เพราะว่ามันยากแต่ละข้อแต่ละคำนะคะ คือมันจะสะกดยากสมมติว่า อะไรเดีย <laughs> สมมุติว่าอะไรเดีย happy แล้วกันนะคะ happy เราเรียกง่ายๆว่าคือ happy แค่2ข้อ แต่ว่าภาษาอังกฤษมันต้องแปลมันต้องมีหลายๆตัว H HAPPY มันก็มีไป HAPPY 5 ตัวแล้วนะคะ สมมติถ้าเป็นข้ออื่นอย่างเงี้ยที่มันสะกดด้วยยาวๆอะไรเงี้ยโอ้โหมันไปไกลเลยบอกเลยว่าสมองน้องหอมไม่ทันนะคะ ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นนะคะ น้องหอมคือ ไม่เก่งเลยภาษาอังกฤษนะคะ ตอนที่เข้าเรียนนะคะ ก็ไม่ค่อยสนใจภาษาอังกฤษ แล้วก็สนใจไปกับในเรื่องการคิดเลขนะคะ ก็ไม่รู้ว่าที่ไทยเขาเรียกว่า อะไรอะเรียกอะไรอะ อะไรก็ไม่รู้เนาะที่แบบเกี่ยวกับการเรื่องคิดเลขนี่แหละนะคะ ที่การบวกการลบการอะไร สมองของน้องหอมนะคะ จะไปชอบไปแนวนั้นทางนั้นมากกว่านะคะ ถ้าภาษาอังกฤษนี่คือโอ้โหล้มเหลวเลยไม่เคยมีในสมองเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ที่เราเติบโตมาแล้วนะคะ น้องหอมตั้งตอนนี้เราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ ก็ในใจตอนนี้ก็อยากเรียนภาษาอังกฤษนะคะ อยากรู้เพราะว่าภาษาอังกฤษนั้นสามารถช่วยให้เรา ไปต่างประเทศได้ไปแต่ละประเทศส่วนมากเขาจะใช้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ถึงแม้ว่าจะสื่อสารกันไม่รู้เรื่องก็ภาษาอังกฤษอย่างแรกเลยที่จะสื่อสารกันได้นั่นเองนะคะ ก็เลยตอนนี้คือหลังจากที่เราโตมาแล้วนะคะ ก็อยากเรียนรู้อยากรู้ภาษาอังกฤษ แต่ว่ามันย้อนเวลากลับไปไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะ ไปเรียนหรือว่าศึกษาเพิ่มอะไรเงี้ยมันก็ได้อยู่ แต่ว่าพอเรามีครอบครัวแล้วเราแบบอะไรเงี้ยมีภาระหลายอย่างที่จะต้องทำแล้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีโอกาสที่จะได้กลับไปเรียนอีกแล้วนะคะ ก็ การที่จะพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ ก็คือแบบโอ้โหห่างไกลเลย ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ถ้าไปเมืองนอกถ้าเขาด่าว่าโง่แล้วก็แค่ยิ้มให้อย่างเดียวนะคะ อันนี้คือยอมรับเลยว่าไม่รู้เรื่องรู้แค่ว่า no yes อย่างเดียวนะคะ no กับ yes รู้หรือไม่รู้พูดแค่นี้แหละนะคะ พูดได้แค่ไม่กี่คำนะคะ แต่ไม่เข้าใจเลยนะคะ FC ของน้องหอมบางคนก็ชอบคอมเมนต์เข้ามานะคะ ชอบคอมเมนต์เข้ามาแบบเป็นภาษาอังกฤษเลย เพราะว่าบางคนก็คือแบบ FC คนลาวที่แบบไปทำงานอยู่อเมริกาอะไรเงี้ยส่งคอมเมนต์เข้ามาเป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกก็คือต้องคอย Copy นะคะ Copy ตัวหนังสือนั้นแล้วก็ไปแปลตรงแปลแอปแปลภาษานะคะไปแปลแล้วก็อ่านแล้วเข้าใจแล้วเราก็ต้องคอยพิมพ์เป็นภาษาไทยแล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษส่งไปให้เขาอีกอะไรเงี้ยโอ้ยนะคะกว่าจะตอบได้กว่าที่น้องหอมจะตอบคอมเมนต์ได้แต่ละคำนั้นนะคะยากมากๆนะคะก็พอ บางทีน้องหอมขี้เกียจตอบนะคะน้องหอมก็คือแบบ ทำ ส่งตัวงงไปให้เลยเพราะไม่เข้าใจพูดแค่นี้ก็พอนะคะแล้วก็บางคนเขาก็อาจจะเข้าใจแล้วแหละว่าเราพูดไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบส่งเสียงมาให้แต่ว่าเป็นการพูด นี่คือเป็นพูดลาวนะคะเขาบอกว่าFC แล้วก็แบบติดตามอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาพิมพ์ไทยไม่ได้พูดไทยไม่ได้แต่ถามว่าน้องหอมเข้าใจภาษาลาวไหมอะไรเงี้ยก็เลยฟังเข้าใจฟังได้เพราะว่าภาษาลาวกับภาษาอีสานมันไม่ได้ต่างกันเลยนะคะก็เลยทำให้น้องหอม เข้าใจด้วยแหละนะคะ <laughs> เอาละพูดไปพูดมานะคะจากตอนแรกพูดถึงเรื่องราวภาษาอังกฤษแล้วก็วนไปถึงลาวนู่นแล้วนะคะ <laughs> โอเคนะคะในคลิปนี้ก็คือเพราะว่ามันโด่งดังในโซเชียลมากๆนะคะมันฮาแล้วก็แบบ ในคลิปนี้มันก็ทำให้ทุกคนหลายๆคนเรียนรู้นะคะเราไม่ควรที่จะไปดูถูกคนอื่นว่าเขามีการศึกษาหรือไม่มีการศึกษาเราเห็นข้างนอกแต่เราไม่รู้ภายในเขานะคะยังไงก็ไม่ควรดูถูกคนทุกคนนะคะซึ่งทุกคนแต่ละคนนั้นก็มีการศึกษาไม่เหมือนกันนะคะไม่เท่ากันนะคะก็ไม่ควรดูถูกกันนั่นเองนะคะในคลิปนี้ก็บ่งบอกให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเราไม่ควรดูถูกมนุษย์ด้วยกันนั่นเองนะคะโอเคนะคะในคลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายพี่ๆทุกคนอีกแล้วนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องหอมด้วยนะคะถ้าในคลิปหน้าถ้าในช่วงหน้านะคะถ้ามีคลิปอะไรดีๆฮ่าๆก็จะมาอัปเดตให้พี่ทุกคนได้ชมกันเองนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องหอมด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องน้องหอมนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะอันนี้คือสำคัญที่สุดเลยนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะสวัสดีค่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ